สวัสดีจ้า คลิปนี้จะมาดูแลในเรื่องของจิ้งหรีดนะคะ ตอนนี้วิธีการเลี้ยงของน้านิดจะอ้างอิงข้อมูลจากการเลี้ยงของมขที่นำมาอบรมให้กับกลุ่มเกษตรกรนะคะ แล้วก็น้านิดเองก็จะเผยแพร่ให้กับหลาย ๆ ท่านที่ได้ดูคลิปนะสนใจการเลี้ยงได้นำไปเลี้ยงตามได้เลยนะคะ การให้อาหารเราจะให้อาหารด้วยวิธีการตวง แล้วก็ให้เป็นเวลาด้วยนะคะ ตารางการให้อาหารนี้พิมพ์ทิ้งไว้ให้ที่โพสต์นะ จะได้ดูง่ายๆหน่อยนะส่วนในเรื่องของการให้น้ำนะคะ1ถึง14 วันเนี่ยนี่จะให้แบบขุยมะพร้าว พอหลังจาก 14 วันขึ้นไปจะให้แบบขวดให้น้ำนะคะ หลังจากนั้นพอแมลงเริ่มติดปีกเริ่มติดปีกวันถึง 2 วันเนี่ยเขาจะเริ่มหาที่วางไข่ ตรงผ้าให้น้ำมันจะชุ่มนะคะอันนี้ก็จะเปลี่ยนออกใช้เป็นถาด แล้วก็ใส่น้ำให้เขาได้กินจนกระทั่งจับขายนะแยกเป็น 2 ขั้นตอนแบบนี้ ขั้นตอนการให้น้ำกับขั้นตอนการให้อาหารนะคะ การให้อาหารเองอ้างอิงจากไข่ 3 ขันนะหรือชั่งกิโล 3 ขันเนี่ยจะเท่ากับ 1 กิโลนะไข่ 1 กิโลเท่ากับ 3 ขันต่ออาหารที่ขึ้นในตารางโพสต์ให้ดูนะคะ สามารถเปรียบเรียกว่าไงดี สามารถเอาตัวนี้เป็นอัตราส่วนนะ เช่น ถ้าไข่ 3 ขันจำนวนประมาณนี้ให้เท่านี้กรัม ถ้าไข่ 6 ขันต้องให้ประมาณนี้นะคะ ให้ตัวเลขใกล้เคียงกันที่สุดเพื่อที่เราจะได้ให้อาหารไม่ทิ้งไม่ขว้าง แมลงเราได้กินอาหารได้เต็มที่ให้สมกับเม็ดเงินที่เราจ่ายออกไปนะจ๊ะ